สวัสดีครับผมวาณถาโตครับห้าเรื่องที่ไม่ควรทำสำหรับมือใหม่ที่ขับรถยนต์ครับเชื่อว่าทุกคนมีประสบการณ์ครั้งแรกกันทุกคนและเรื่องที่ทุกคนจะต้องเจอก็คงจะไม่พ้นเรื่องการขับรถยนต์ครับครั้งแรกของการขับไม่ว่าเราจะฝึกกันมาดีสักแค่ไหนก็ยังไม่เท่ากับที่เราได้ออกไปขับจริงๆครั้งแรกที่มีเพื่อนร่วมทางมีคนเดินเท้าสภาพจราจรที่แตกต่างกันสภาพที่เป็นอุปสรรคมากมายและบางคนก็คิดอยู่นานกว่าจะได้ออกถนนแต่ไม่ว่ายังไงนะครับเราก็ต้องออกถนนอยู่ดีครับวันนี้เราจะอยู่กันในหัวข้อเรื่องที่ไม่ควรทำของมือใหม่ที่หัดขับรถยนต์อย่างแรกไม่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวคนที่ขับแรกๆก็อาจจะเกร็งๆเพราะต้องทำหลายๆอย่างเมื่อขับรถไหนจะต้องดูรถคันอื่นก็อาจจะลืมเปิดไฟเลี้ยวกันได้ครับแต่ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามอย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวเด็ดขาดเพราะเพื่อนร่วมทางคนอื่นเขาไม่รู้แน่ๆหรอกครับว่าเราจะไปทางไหนทำให้เพื่อนร่วมทางคนอื่นทำอะไรไม่ถูกจนอาจจะเกิดเหตุรถชนกันไม่ว่าจะกรณีเลี้ยวออกจากซอยหรือการแซงอย่างที่สองขับช้าเกินไปบนท้องถนนก็จะมีเลนหรือช่องทางขับขี่ สองถึงสี่ ช่องซึ่งมือใหม่หัดขับรถยนต์ส่วนใหญ่ก็จะขับช้าๆปลอดภัยไว้ก่อนแต่ถ้าเราขับช้ามากเกินไปขับไม่สนใจคันอื่นก็อาจจะไปขัดขวางจังหวะของรถคันอื่นหรือกีดขวางทางจราจรจนเป็นปัญหาตามไปได้ครับอย่างที่สามไม่มองกระจกในขณะที่เราขับรถนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระจกเพราะเมื่อเราอยู่ในรถการมองเห็นของเราก็จะแคบมองไม่เห็นทั้งหมดดังนั้นกระจกข้างและกระจกหลังทำให้เรามองเห็นสิ่งรอบๆได้มากขึ้นซึ่งในเวลาขับรถเราควรมองเป็นระยะครับเพราะทำให้เราเห็นถึงสถานการณ์ป้องกันการเฉี่ยวชนอย่าประมาทนั่นเองครับอย่างที่สี่ขับจี้ตูดเวลามีผู้ร่วมขับขี่อยู่ด้านท้ายอย่ากดดันตัวเองจนไปฟิกคันหน้าครับให้นึกถึงความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งอยู่เสมอการขับขี่ที่ถูกต้องควรรักษาระยะกับคันหน้าให้อยู่ในระยะที่เหมาะสมครับจะได้เบรกได้ในกรณีฉุกเฉินอย่างที่ห้าขับยึกยักมือใหม่หัดขับรถยนต์ส่วนใหญ่จะยังขาดประสบการณ์ในการขับขี่ทำให้ตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาดหากเราลังเลไปมาจะทำให้เกิดความเสี่ยงอย่างมากถ้าเราคิดรอบคอบแล้วคนอื่นให้ทางเราจะไปแล้วก็ต้องไปครับไม่ใช่ทำท่าจะไปแต่ชะงักแบบนี้จะถูกคันหลังชนเอาง่ายๆครับหวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมนะครับหากคุณกำลังมองหารถมือสองดีๆสักคันมาหาเราครับเพราะเรามีทีมงานคุณภาพที่พร้อมจะสู้ทุกคันดันทุกเคส ให้การออกรถของคุณเป็นเรื่องง่ายครับ
อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ